เรื่องย่อคือเธอ Bad Romeo เทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งเรตติ้งอันดับหนึ่งเพราะเอง TiffyReview ฟริงคือเธอเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าของผู้จัดแอนทองประสม ช่อง 3 แสดงนำโดยมาริโอและญาญ่า เรื่องย่อละครคือเธอเมื่อคนแปลกหน้าสองคนอยู่คนละโลกโคจรพบกันด้วยพรหมลิขิตในค่ำคืนหนึ่ง สายขิม คุณหนู innocent เคยเจอกับกล้าวกล้า ของอู่รถฐานะยากจน จากและลาจากกันในช่วงเวลาหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไป 7 ปีสายขิมได้พบกับก้าวกล้าอีกครั้ง แต่ก้าวกล้ากลายมาเป็นคาร์ลรามานบุตรบุญธรรมผู้สืบทอดธุรกิจของเอเชีย แต่ทีนี้ที่ช่วยชีวิตเขาไว้ที่สายขิมกลายเป็นทายาทธุรกิจโรงแรมของทรงศิลป์อย่างเต็มตัว เธอไม่ใช่สาวน้อยไร้เดียงสาอีกต่อไปสายขิมรู้ว่าพิจิกา พี่สะใภ้ขี้ฉาของทรงศิลป์พ่อของเธอหวังฮุบธุรกิจ ให้พร้อมพัดและพิงพราว ลูกทั้งสองที่เกลียดชังเธอ สายขิมกำลังจะแต่งงานกับแทนไทย ลูกชายเจ้าของธนาคารชื่อดังแต่เมื่อพบกับก้าวกล้าอีกครั้งสายขิมถึงกับเสียศูนย์ ยิ่งเห็นก้าวกล้าควงแคลส์นางแบบชื่อดังสายขิมแอบเจ็บใจ ราริน แม่ของแคลกลับมาเมืองไทยทำให้สายขิมมีโอกาสได้ใกล้ชิดและประทับใจในตัวเธอ พริ้งพราวต้องการจับก้าวกล้า เย้ยสายขิม ก้าวกล้ารู้ทันมารยาของพิงพราว ปั่นหัวเธอเพื่อเป็นหนอนบ่อนไส้ ขับเคี่ยวธุรกิจกับทรงศิลป์และพร้อมพัฒน์ขิมได้เจอกับฤทธิ์และกลอยใจแต่กลอยใจกลับมองเธอเป็นคู่แข่งไปแล้ว ส่วนริตาเพื่อนสนิทของสายขิมไม่ชอบหน้าแทนไทยมานานแล้ว มองว่าแทนไทยคบสายขิมเพื่อผลประโยชน์และจับปลาสองมือเรากับตาลปัดเมื่อคราวได้พบหลักฐานบางอย่างข่มขู่สายขิมเรื่องแต่งงานกับแทนไทยสองได้ทะเลาะกันจนพลั้งปากพูดเรื่องอดีตออกมา ขิมไปคาดคั้นจนลิตาสารภาพเรื่องสลับจดหมาย ความจริงแล้วทรงศิลป์เป็นผู้จัดฉากทั้งหมดไอคิมยอมรับและขอชดใช้ให้กล้าวกล้าทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันสองได้เริ่มหวั่นไหวต่อกัน เชียร์เริ่มออกอาการห่วงก้างจึงยืมมือคราวเพื่อทำลายความสัมพันธ์ของทั้งสองเป็นเหตุให้สายคิมเกิดอุบัติเหตุ ดีที่เข้มลูกน้องก้าวกล้ามาบอกก้าวกล้าและช่วยชีวิตสายขิมได้ทันเวลาก้าวกล้ารู้ว่าเอเชียอยู่เบื้องหลังอุบัติเหตุครั้งนี้จึงไปจัดการกับเธอทันทีอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้แทนไทยรู้ความจริงว่าสายขิมและก้าวกล้าเป็นสามีภรรยากันเขารู้สึกเสียใจมากตาได้ปลอบใจเขาก้าวกล้าและสายขิมแม้รู้ใจตัวเอง ต่างฝ่ายต่างยังปากแข็งทั้งคู่ กลับมาใช้ชีวิตกันใหม่อีกครั้งพบความเคลือบแคลงใจที่มีต่อกัน และจะกลับมา
เชื่อมั่นในกันและกันอีกครั้ง
ฟริง